ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับและขอสวัสดีนะครับพี่ๆนะ FC ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสปปลาวนะครับ หรือว่าทาง เพื่อนบ้านของเรานะครับ ที่ติดต่อเข้ามาซื้อโน้ตบุ๊กนะครับ ขอบคุณจากใจมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มีโน้ตบุ๊กมานำเสนออีกนะครับ แล้วก็มา ให้พี่ๆนะชาวเครื่องเสียงรากหญ้าทุกท่านได้รับชมและเลือกซื้อนะครับไปใช้นะครับ ในราคาที่ประหยัดนะครับ พร้อมกับสเปคที่ใช้ได้ในการ เล่นเครื่องเสียงหรือว่าทำงานต่างๆนะครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊กนะครับจะเป็น Acer ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ชมนะครับ จะแพนกล้องให้ชมนะครับ มีทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดมา 5 เครื่องนะครับ เป็นสเปคไหนบ้างเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเครื่องที่1นะครับ เครื่องที่1นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนะครับ นี่คือสภาพรวมๆนะครับ สภาพของเครื่องเลยนะครับ สภาพของเครื่อง เครื่องที่1ปึ๊บเปิดขึ้นมาครับ ดูครับสภาพ ตัวนี้เป็นแค่คราบนะครับคราบมือรอยมือรอยอะไรนะครับ นี่ดูเครื่องนะครับ เปิดเครื่องตัวนี้ปึ๊บนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้เครื่องทำงาน รอสักครู่นะครับ และขออภัยด้วยนะครับ หลายๆคลิปที่อาจจะ ไม่สว่างนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้กับ พี่ๆนะ FC ทุกท่านได้ ชมนะครับ สว่างแน่นอนนะครับว่า ชัดเจนยังไงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เลยมาถ่ายสว่างนิดนึง อาจจะมีเงานะครับ ต่างๆนะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Acer นะครับ Core i5 นะครับ แต่ว่า เป็น แรม4กิกนะครับ ตัวนี้ Acer Core i5 แรม4กิกนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดู นะครับ สเปคเครื่องนะครับ ตัวนี้ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เป็น Core i5 CPU M450 นะครับ 2.40 GHz นะครับ แรม4 กิกนะครับ ตัวนี้นะครับ 64 บิตเนาะนะครับ เครื่องที่ 1 เครื่องนี้นะครับ ขายในราคา สภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับ มีรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ สวยๆแบบนี้ขายในราคา 3,400 บาทรวมส่ง 3,400 บาทรวมส่งนะครับ เครื่องที่ 1 นะครับ ต่อมาเครื่องที่2นะครับ เป็น Acer เหมือนกัน สภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ดูด้านในครับ ดูด้านใน ประมาณนี้เลยนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ขออนุญาตเปิดนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ ให้เครื่องทำงานสักครู่นะครับ เครื่องทำงานสักครู่ ตัวนี้เป็นเครื่องที่2นะครับ เป็น Acer นะครับ ตัวนี้ Core i5 RAM 8 GB นะครับ Core i5 RAM 8 GB นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ชมนะครับว่า มันเป็นเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ ให้ชมนะครับ เข้ามาเช็คได้เลยนะครับ เครื่องเราไม่มีย้อมแมวนะครับ สเปคฮาร์ดดิสก์ตามที่แจ้งเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ กล้องโฟกัส ตัวนี้เป็น Core i5 TM i5 2410M CPU 2.3 GHz 64 บิต แรม 8 GB นะครับ ตัวนี้แรม 8 GB นะครับ สภาพสวยๆตามนี้เลยนะครับ แรม 8 GB นะครับ สวยๆเลย ตัวนี้ขายในราคา 3,900 บาทรวมส่ง 3,900 บาทรวมส่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ Core i5 สภาพที่สวย แบตเก็บไฟดีทั้ง 2 เครื่องนะครับ ที่ผ่านมาเนาะ ทั้ง 5 เครื่องเลยนะครับ ที่มีมาวันนี้นะครับ แบตเก็บไฟดีทั้ง 5 เครื่องนะครับ ต่อมา เครื่องที่ 3 สภาพตามนี้เลยนะครับ มีรอยนิ้วมือนะครับ รอยนิ้วมือเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งาน ขออนุญาตด้วยนะครับ ดูสภาพนะครับ ตัวนี้เป็น Core i5 มีการ์ดจอแยกนะครับ ตัวนี้ Core i5 แรม 8 GB การ์ดจอแยกนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ดูเลยนะครับ เครื่องที่ 3 นะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ อาจจะจ้านิดนึงนะครับ ถ่ายข้างนอกให้พี่นาๆนะครับ บางท่านก็ ว่ามันยังไม่ ชัดเจนนะครับ เอาขึ้นมาแล้วนะครับ รอให้เครื่องทำงาน 100% ก่อนนะครับ เราก็มาเช็คตรงนี้ ครับ ปึ๊บขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ Core i5 แรม 8 กิก 2.4 GHz นะครับ 64 บิต การ์ดจอแยกนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆเลย ตัวนี้ขายในราคา 3,900 บาทเหมือนกันนะครับ รวมส่งเลยนะครับ 3,900 บาท เครื่องที่ 3 นะครับ ต่อมาครับผม เป็นเครื่องที่ 4 สภาพตามนี้เลย สวยๆนะครับ มีรอยนิ้วมือเล็กน้อยครับ รอยนิ้วมือนะครับ แบตเก็บไฟดีเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตนะครับปึ๊บ ดูสภาพนะครับ สภาพ ตัวนี้ก็เป็น Core i5 แรม8กิกการ์ดจอแยกเหมือนกันนะครับเปิดเครื่องตรงนี้ครับ รอสักครู่นะครับให้เครื่องทำงาน ใครสนใจเครื่องไหนนะครับแคปมานะครับหรือ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ 0890924944 เช่นเดิมเช่นเคยนะครับจะขึ้นว่าครูก๊อฟเดี๋ยวผมขึ้นหน้าปกไลน์ไว้ให้เผื่อ ขึ้นเป็นปกไลน์อื่นจะไม่ใช่ไลน์ผมนะครับติดต่อเข้ามาว่าสนใจเครื่องไหนนะครับแล้วก็แคปเข้ามาเลยนะครับเรามาเช็คดูนะครับ เช็คดู ปึ๊บนะครับขึ้นมาแล้วนะครับเครื่องที่4เนาะ เป็น Core i5 นะครับ 2410M นะครับ 2.3 GHz นะครับเรียม8กิก64 บิตนะครับการ์ดจอแยกเนาะ การ์ดจอแยกสภาพที่สวยเลยนะครับ 3,900 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับเครื่องนี้ใครสนใจติดต่อมานะครับ 3,900 บาทรวมส่งเหมือนกันเครื่องที่4นะครับแคปมาเลยนะครับเครื่องที่4เนาะ 3,900 บาทนะครับ ต่อไปเครื่องที่5สภาพสวยๆเหมือนกันนะครับ body ก็จะคล้ายๆกันครับนะครับ body สวยๆเหมือนกันนะครับ ดู body เครื่องที่5ครับเงาเงาฉ่ำๆสวยๆเลยนะครับ หน้าจอใสกริบนะครับ ตัวนี้นะครับ Core i5 แรม8กิกการ์ดจอแยก เปิดตรงนี้ครับ รอสักครู่นะครับ ให้เครื่องทำงานครับ ทุกเครื่องที่ผ่านมาก็ใช้งานปกติครับแบตเก็บไฟดีทุกเครื่องนะครับเนาะใครสนใจเครื่องไหนก็ติดต่อมาได้นะครับตามราคาที่ผมแจ้งเลยนะครับ ตามราคาที่ผมแจ้งนะครับ ทุกเครื่องนะครับ มีปัญหาสามารถแจ้งผมได้นะครับผมรับประกัน30 วันไม่ตกน้ำไม่โดนพื้นไม่ตกพื้นนะครับไม่โดนน้ำนะครับไม่ตกจากที่สูงนะครับรับประกันให้30 วันหรือหลังจากหมดรับประกันแล้วก็สามารถนำมาเช็คได้ตลอดนะครับนำมาเช็คได้ตลอด มีปัญหาอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็น Core i5 2410 2.3 MHz แรม8กิก64 บิตนะครับ สภาพสวยๆเลยครับสภาพสวยๆ นะครับ ของเราไม่โฟกัสนะ นี่นะครับดูเลยสภาพสวยๆเครื่องนี้ขาย 3,900 บาทเหมือนกันรวมส่งทั่วประเทศนะครับ เนี่ยมาไล่จากเครื่องที่ 1 เลยนะครับ เครื่องที่ 1 ก็ 3,400 บาทรวมส่งนะครับ ทั่วประเทศ 3,900 บาท เครื่องที่2นะครับรวมส่ง เครื่องที่ 3 ก็ 3,900 บาทนะครับ เครื่องที่ 4 ก็ 3,900 บาท เครื่องที่ 5 ก็ 3,900 บาท ทุกเครื่องมีประกันทุกเครื่องนะครับ มีประกันทุกเครื่อง มีปัญหาอะไรสามารถส่งกลับมาให้ ดูได้ตลอดนะครับ หลังจากหมดประกันแล้วก็จะมีแค่อยากลง Windows ใหม่หรืออะไรใหม่ๆ ก็ส่งกลับมาได้นะครับ หรือใครสนใจนะครับให้ลงโปรแกรมคาราโอเกะนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ลงโปรแกรมคาราโอเกะเป็น ระบบ sound front นะครับ แสดงสดก็ติดต่อมาได้นะราคาไม่แพงนะครับ รวมเครื่องไปด้วย ราคาไม่แพงนะครับ วันนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจเครื่องไหนก็แคปมานะครับ แคปมาสนใจเครื่องไหนก็แคปมานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ดันให้ถึง 10,000 Subscribe กันนะครับ เดี๋ยวผมมีโน้ตบุ๊กและก็เครื่องเสียงมาแจกให้กับพี่ๆนะ FC ทุกท่านได้นำไปใช้แน่นอนนะครับ วันนี้ขอทุกท่านมีความสุขสมหวังสวัสดีครับ